อยากจะย้ำว่าหลายคนถามผมเรื่องการแก้รัฐธรรมนูญ ผมยืนยันนะครับว่าสวขณะนี้ทำหน้าที่ไม่เหมาะสม เพราะสวตอบสนองทางการเมืองเป็นขี้ข้าพรรคการเมือง เราคิดว่าประเทศเรามันเป็นอยู่ใน ประเทศเราเป็น kingdom หรือเป็นราชอาณาจักร การดำรงตำแหน่งของสวมันควรจะเลียนแบบหรือก๊อปปี้มาจากประเทศอังกฤษ ผมจะเปลี่ยนระบบสวในปัจจุบันนี้เพื่อไม่ให้พรรคการเมืองเข้ามาครอบงำสวให้เป็นในรูปของราชประชาสมาสัยฮะนี่คือประเด็นที่ต้องชี้ฮะ และประเด็นสำคัญคือเรื่องป่าไม้ ย้ำนะครับว่ากฎหมายป่าไม้ 2484 เป็นกฎหมายทาสที่อาณานิคมต้องการเข้ามาตัดป่าในประเทศไทย เป็นหลังจากตัดในพม่าเสร็จแล้วอยากจะมาตัดในประเทศไทย ก็ออกกฎหมายเพื่อไล่คนออกจากป่า แต่ชีวิตสังคมไทยไม่ว่าชาติพันธุ์หรือพี่น้องคนไทยในอดีตอยู่กับป่ามาตลอด ไทยภักดีจะนิรโทษกรรมพี่น้องทุกคนที่อยู่ในป่านะและจัดสรรที่ทำกินให้ทุกครอบครัวที่อยู่ในป่าครับ และในส่วนเรื่อง สภาพอากาศภูมิอากาศที่โลกร้อน ผมยืนยันว่าไทยภักดีเราจะเปลี่ยนระบบการผลิตไฟฟ้าจากฟอสซิลและทุนใหญ่มาครอบงำมาเป็นพลังงานสะอาด โดยใช้พืชพลังงานนำไปสู่ไฟฟ้าหน่วยละ 2.50 บาท และเราจะสร้างรายได้จากคาร์บอนเครดิตไม่น้อยกว่าปีละ600,000 ล้านบาท เราจะเป็นประเทศที่ผลิตพลังงานสะอาด ควบคู่กับประเทศที่ผลิตอาหารนำไปสู่การสร้างรายได้เพื่อรัฐสวัสดิการที่ดีของน้องๆทุกคนฮะ เรื่อง sex worker ผมโอเค จบ และสุดท้ายก็คือเรื่องแรงงานต่างด้าว เชื่อไหม วันนี้ผมจ้างชาวลาวเพื่อมาเป็นแม่บ้าน 5 เดือนยังไม่ได้เลยฮะสิงคโปร์ลูกสาวผมไปทำงานที่นั่นเอาคนไทยไปคนหนึ่งแป๊บเดียวได้เลย แค่ไม่กี่วันก็จบ แค่ไปยื่นเรื่องแป๊บเดียวเขาบอกว่าต้องอายุไม่เกิน 40 ปีนะ และไม่เป็น HIV นะ เขาอนุมัติเอกสารมารับไปจบ เมืองไทยต้องเป็นแบบนั้น ทุกอย่างต้องตรงไปตรงมา นั่นคือเราต้องมาปราบการทุจริตคอร์รัปชันมาร่วมกับไทยภักดีในการปราบโกงชีวิตพวกเราดีขึ้นแน่นอนครับ